เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้การทรงตัวเนี่ยไม่ดี ครับพอการทรงตัวไม่ดีปุ๊บนะครับ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายอันที่1นะครับ อันที่2นะฮะพอขาดการควบคุมนะครับ ปฏิกิริยาตอบสนองช้า นะครับ พวกนี้เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมักจะรุนแรงเพราะว่าการปกป้องหรือการป้องกันตัวนะครับ เวลาเกิดเหตุเนี่ยไม่มีนะครับ อย่างเคสที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยมีทั้งกะโหลกแตกนะครับ มีผิวสมองช้ำนะครับ และเหตุผลอันที่3ก็คือ พวกที่ดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้เลือดไหลหยุดยาก เลือดไหลหยุดยากนี่แหละ จะทำให้เป็นหนักกว่าคนอื่น เวลามีความพิการก็พิการมากกว่าคนอื่นนะครับ เพราะเลือดที่ออกมันออกมาก จะทำให้ไปกดสมองทำให้สมองตายได้มากกว่าคนปกติครับ